ดู
จ้าจ้า
ฉันก็เลยอยากดูอันลำเรื่องต่อกรน่ะ
เรื่องอะไร
ลำเรื่องต่อกรเรื่องหอยโอ้ยรอยปานดำนั่นน่ะ
รอยปานดำ
รอยปานดำที่มันเป็นแบบว่าหน้าผากดำๆน่ะ
อ๋ออันนี้เป็นเรื่องเก่าเรื่องแรกของเสียงอีสาน
นั่นแหละฉันอยากฟัง
รอยปานดำทีนี้ แต่ทีนี้นะเสียงอีสานทำไม่ได้แล้วแหละ
ลำไม่ได้แล้ว
แต่ไม่เป็นไรจะจัดให้
ไม่เป็นไรฉันอยากดูพระเอก
ฉันมีพระเอกของเมืองอิหร่าน
นั่นแหละฉันอยากดู
เมืองอิหร่านเราไม่มีน้องฟังครับรอยปานดำครับขอเสียงตบมือดังต้อนรับพระเอกครับ
โอ้อยากดูจริงๆนะพ่อชาลีนะ
ได้ดูแน่นอน มาแล้วพระเอก
พระเอกทำไมเหมือนพระบวชใหม่จังเลย โอ้อันนี้คือลีลาการไล่ลำของพระเอก
ไล่ลำของพระเอก การลำมันจะมีอยู่32ท่า ท่านี้ท่าชอบกุ้ง
ลำเป็นภาษาไทยนะมึง มึงอย่าลืมนะ
ลำเป็นไหม ลำเป็นไหมลำภาษาไทย
ภาษาไทยนะภาษากลางนะ
กินยากจัง
ไม่เป็นไรลำไป
กินไม่เป็นอยู่ไม่ได้
อย่างนั้นแหละมันถึง
โอ้ยโอ้กูรับไปว่าได้หรอ
เอาสิท่ะ รับอีสานล่ะ
ทำอีสานหลักเดิม
รับบอรับเสียง
ให้พระเยซูนี่แปลให้ก็ได้ดอก
กินบ่เป็นอยู่บ่ได้
โอ้ยพระเยซูรีแปลสิ
กินไม่เป็นอยู่ไม่ได้
โอ้
โอ้ยปากแม่
ใจห่วงแต่น้ำสาวตั้งแต่เขาหลังมาดังสวงอะไรเหรอ
เอาแปลบัดนี้
แม่
แปล
จำไม่ได้แต่มันว่ายาวเหลือเกิน
เอาลำไป
ใจสิไว้กินหาสาวต้องไข่เท่าบ่เปลี่ยนตาอยู่คิดให้ผมบุญสู้วันที่หลังอดบ่ได้
ฟัง
ต้องไข่สู้ อยู่ยังไงนะ
เอาน้ำไป ฟังนะพระเอกถ้ามึงจะลำเยอะขนาดนี้ให้แม่มาแปลไหม
มันก่อนแค่นี้เหรอแม่
เอาเหรอเอาลำ
พี่น้องครับ
ขา
ผมมีชื่ออยู่แล้วว่าบุญชู บวชอยู่วัดนี้หลายฟ้าหลายปีแล้ว
หลายปีหลายพรรษาแล้ว
หลายปีแล้ว
ตั้งแต่ทองไขตายดีจาก
ตั้งแต่ทองไขตายจาก
โจรนี่ทองไขบ้านน้ำมาจักเดียวกันเลยว่าสินั่งถ่ายอยู่วัดสะดอก
โอ้ ทองไขนี่ก็คือนางเอก
สัญญากันไว้ว่าจะมา สัญญากันไว้ว่าจะมาเกิดใหม่
ครับ
แล้วจะมาหาแต่นี้หลายปีแล้วก็ยังไม่มาเขา
ครับ ครับ
โอเค
ยังรออยู่
นั่งรอทองไขก่อนนะ
ครับ
รอทองไข่
มานั่งนี่พ่อใหญ่ชาลีมานั่งนี่ รอทองไขก่อน
ทองไขทำไมเงียบจัง
ทองไข่กูว่าทองไข่ยังไม่เกิด
มันขึ้นภูเขายาก
มันขึ้นไม่ได้ โอ้ย
คนที่เล่นเป็นปานที่มีปานอยู่หน้าผากนั่นเหรอพ่อ
หน้าดำ
ปานดำน้ำยังค เอา
มาไก่หงโคตรสี
ห่วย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  เฮ้ย นางเอก
โอ๊ย
มึงเดินวนไปวนมาทำไมเนี่ย
โอ๊ยมึงไม่ฟังก่อนรับกูเหรอไอ้เหี้ย
โอ้ย
มันว่าไง
เขาว่ายังไง
ปาดดับนั่งยางโค้งค่ะนี่
โอ้เดินโค้งนั่นเหรอ
เดินวนไปวนมานะนะ
โอ้ยก็ว่าอย่างนั้นหน่อยลำหน่อยสนะ
ไม่ฟังมาเลย
ปานดับดัง ปานดับดังอยากอ้อม
ยางโค้งแต่เขาลูกแรกฮอตเขาลูกที่สาม
เออ
จะได้ปีแข้งปั่นกันตั้งมา
เออ
โอ้ยไอ้บุญสู้
เห็นกันแล้วนางเอกกับพระเอกเห็นกันแล้วพี่น้อง
ปาน ปานดำไอ้บุญสู้
นางเอกกับพระเอกเห็นกันแล้วโอ๊ย ห่วย
รถอ้อยจับรถสามล้อ
มันจะได้เล่นจบเรื่องไหมเนี่ยมันจะไม่ตายก่อนเนี่ย
พี่บุญชู
เอามันขึ้นเอามันขึ้น
โอ้ลุกขึ้นก่อนพี่จ๋า
ห่วยมันเป็นตาญาติไปนานฮะ ปาน
จ๋า
ไอ
ใช่ว่าป่านจะมาหาพี่จังนานแล้วเป็นอย่างป่านข้างหัวจะมา
โอ้ยพี่บุญชูน้องปานมาไม่ได้
ทำไมล่ะน้อง
น้องปานน่ะเดินวนภูเขาอยู่มายาก
เออทำไมไม่อันพูดแบบนั้น
เขาไม่ให้พูด
พี่คิดถึงปานดำซะเหลือเกินให้พี่กอดพี่หอมหน่อยเนี่ย
โอ้ยคิดถึงมากเลย
โอ้ย พระเอกกับนางเอกกำลังกอดกันนะคะพี่น้องนะคะ
อัน
กำลังพอดรักกัน
เขาเรียกว่ารักอมตะ
เออรักอมตะมานั่งนี่
เกิดชาติไหนก็ยังจำกันได้
ลงศาลามาเฝ้าเห็นภาพอย่างเต็มตา
มานั่งนี่กันพ่อ
พี่บุญชู
โอ้ย เล่นเรื่องนี้ดีนะนี่คน
หวานมาเลย
พี่บุญชูขา
กินตามนะเนี่ย
หวานมาเลย
เป็นอย่างจะเงินไม่หันล่ะ พี่
คนกินตามนะเพราะว่าคน
พี่บุญชู ชู ชู
เดี๋ยว
ทำไมเอิ้นไม่หัน
เดี๋ยว มึงตีกูทำไม
ตีสิเรียกพี่ไม่หันน่ะ
เรียกยังไง
พี่บุญชู
กูไม่ใช่บุญชู
อ้าวพี่ไม่ใช่พี่บุญชูพี่เป็นอะไรอ่ะ
กูบุญลี
หัว นี่อยู่กับบุญลี่ในเรื่องเนี่ย
กูตั้งชื่อใหม่
พี่บุญชูหนูอยู่ไหน
โน่นไงโน่นไงกำลังจูจีกันอยู่นั่น
โอ้ยไปนั่งกอดที่ข้างขากข้างใดเนาะ
มึงดู
กอดอึ่งยางไม่กลัวยางติดมือเหรอพี่
เออบอกมัน
พี่ชู ชู
เออ
บุญชู
เอาไปเลย
มึงทำไมเอิ้นไม่หันเหรอ โอ๊ยกูจะรำไทยแบบไหนเนี่ย
เห็นยากไว้ภาษา
อันขออนุญาตบาทท่านนะคะไอ้บุญสู้ต้องเจรจากันหรือยังมันบ่ทันแล้ว
โอ้ยดีใจกันแล้วสุดท้าย
บอกมัน
เอาจังกี้เพื่อพี่น้องเพื่อติดฟังให้มันหูเรื่อง เจ้าล่ำภาษาอีสานบางอันนั้นเป็นคนแก่จ้ะ
เออตี
เออ
โอ้ย ยันกูสะโพกกูเลยเคี้ยนเลย
มึงรีบรำนะกูร้อนมากเลยตอนนี้ข้าวหลามเผาใหม่ๆเนี่ย
กูจองสองบ้างนะนั่น
เออนมกูจะสุกแล้วตอนนี้รีบรำ
กูแล้วหอดใจก่อนเท่า
เรื่องมันมาท่านแล้ว
จากสิทำจังไงแล้วน้องสาวโตนั่นมัน ลืน
โอ้ย
โอ้ยมือพักกูไปรับที่ภาคใต้เนี่ยเด้อ
บอกไปมาพูดได้บุญสู้ผู้นี้ อย่าฝันพอสิแต่งงาน
พี่บุญชูของหนูนะ
มึงอย่ามาหนาด้านหาสั่งเรื่องอัปปี จันสีอายเต็มที่พ่อแม่มีตระกูลช่าง คนคือกันอย่างนาเรือแห้งลง อีปานบ้านสิมา
โอ้ย
ไอ้บุญสู้มึงว่าอย่ามาหวังแบงแยกเอานาเด้อเด้อคันมึงตือกะสวด เข้าใจว่าอีปาน
เขาตีกันแย่งผัว
พี่จันสี
แม่
อันนั้นนะพี่บุญชูของปานนะ
โอ้ยกูเคยเตือนมึงแล้วหนังสามแก้วกูไปอยู่เนาะแม่มึงเท่าอันนี้มาจังไหน
เดี๋ยวเมื่อกี้ฟังไม่รู้เรื่องเลย
จ้ะ
แปลเป็นไทยให้หน่อยดิ
แปลเป็นไทยหน่อย
เชือกผูกยังไงเขาไม่อายุ
หนังสามแก้วให้กันหาสิ่งสูงสร้างสิมาหนาด้านมาหารแย่งผู้บ่าวกู
เออที่
ผู้บ่าวกู
เอากูชิบาได้ไหน
มึงจะมาอยากรู้
พูดบุญสู้อยู่จังไหนเชิญมึงไปหามักก็ใส่ใจพ่อดีแต่บุญสู้คนนี้กูขอที่เลิกสักก่อนสักหน่อยเรื่องสิฮอดขั้นมึงยอดกระส่วนตาย ซ่าอย่างมึงมีปากอยู่หน้าปากกูเห็นมีอยู่ เป็นไผ่อากาศ
หมดกันเลยข้าวหลามกูไม่กล้ากินแล้วกูเห็นอีนี่แล้ว
ว้าย ปาน
จ้า
แกคือเริ่มใส่ส่งในขึ้นมา
โอ้ย
พี่จันสีไปขี้พี่ลืมจันพี่จันสีลืมใส่มาใช่ไหม
อ้าว อันห้องที่สามส่งในสีแดงของนางเด้อ
มึงอย่าไปพูดนะเขาด่ากูนิ่งกิ้งอยู่เนี่ย
เออ
เอาลำ
เนี่ยกูมาวัดมาว่ากูก็ย้อนกูมักเล่ากูจะคอยมาของกู
อันนี้นี่พี่บุญสู้ของป่าน
ของกู
กะจังมาของป่านกับฟังกูแน่
ของมึงจังไหนกูมาวัดมาว่ากูก็ย้อนมากเล่ากูจะคอยมา
อย่าเถียง
หนูมาเลยแต่หนูย้อนนักเล่าคือกัน
ของ
อย่าด่ากัน
กะจังมาของหนู
ของ
กะจังมาของหนู
ของ
เอา ตาย
วันนี้
ของพี่เหรอคะ
ว่าพ่อตาแกเรียกพ่อโต
ปาน
จ้า
อันกูโดนกลับบ้านทั้งไหนล่ะ
จับไม่ได้เลยแย่กูว่า
จ้ะ
กูหลงบ้านหลงซอง
โอ้ยมาเป็นไง
โอ้เศร้า
โอ้ย
เศร้าเศร้า
โอ้ดีดีเฮ้ย ฟัง
ฟังอะไร
ตัวจีนี่ยังเป็นคนหัวแม่
เออคนหัวเราะเวลาตีคนหัวเราะ
คนหัวเราะมากเลย
ตีแล้วบอกกันหนึ่งคนหัว
จดเลย
เอาไม้แล้วมันก็ตีหัวบ่ เออหัวอีหลีหัวบ่
หัวปะ อุ้ยไม่เล่นคือหัวเป็นกระจังเถอะ
หัวเนี่ย
หัวบ่
หัว
เอาแต่ละใจ
หูกูมีเหมือนกันนึง
หัวเราะไหม
หัวไหม
คนเริ่มสิเศร้าจากหัวแล้วล่ะ
เอาอย่างนี้ไหม
เอายังไงอ่ะ
เอาอันนี้ไปตีแทนเนี่ยเขาหลามเนี่ยหัวเราะก่อน
หัวกูกระแตกขนาดนั้นเอาว่าขลามตี
คนอีสานใจอยู่บอกกันตีเอาขลามตีแตก
ว้า
หัว